ท่องนรกอเวจีใหม่ตอนที่สามสิบสาม เหล่าพุทธช่วยหนุนส่งพระศรีอาริยเมตไตรเก็บงานสมบูรณ์ พระพุทธจี้กงลงประทับทิพยานความว่า ศิษย์เราวิญญาณจงออกจากร่าง
ศิษย์คารวะพระอาจารย์
ศิษย์เราไม่ต้องมากพิธีรีบขึ้นบัลลังก์บัวเถอะ
พระอาจารย์ครับ คืนนี้จะมีภารกิจพิเศษอะไรหรือครับ
ทำไมเจ้าถามอย่างนี้ล่ะ
เพราะว่าเห็นสีหน้าของพระอาจารย์ แสดงออกถึงความมีเมตตา ไม่เคร่งขรึมเท่าครั้งที่ผ่านๆมา ศิษย์จึงถามเช่นนี้
ศิษย์เราเจ้าช่างสังเกตนักคืนนี้มีเรื่องพิเศษกว่าทุกๆครั้งจริงๆถึงแล้วเดี๋ยวค่อยบอกนะ
เป็นเรื่องอะไรหรือครับ เดินทางมาถึงตำหนักนรกขุมที่เก้า ท่านเซียนกวนมารออยู่ก่อนแล้ว
ศิษย์เรารีบเข้าไปคารวะท่านเซียนกวนแล้ว
ผู้น้อยคารวะท่านเซียนกวนและท่านขุนพลทั้งสอง
ท่านเมธีไม่ต้องมากพิธี คารวะท่านพุทธจีกง เชิญตามเรามา
เดินตามหลังท่านเซียนกวนลงไปที่ใจกลางโลก ท่านเซียนกวนนำพาเข้าสู่อาคารแขกผู้มีเกียรติ มองดูภายนอกตัวอาคาร ลักษณะการก่อสร้างดูคล้ายเจดีย์ปากว่า อาคารทั้งหลังสร้างขึ้นจากไม้จันหอมชั้นเลิศ นอกจากมีสิงโตทองแดงนั่งรักษาความสงบแล้ว ด้านบนยังมีนกกระจอกขาว มองดูสง่างาม ภายในตัวอาคารประดับตกแต่งด้วยดอกไม้หอม มีคทาวัชระเป็นเสา มีฉัตรหนึ่งคู่ พัดสุริยะจันทราหนึ่งคู่ มีกลิ่นหอมประหลาดอ่อนๆโชยมา สูดดมแล้วเพิ่มพลังสมาธิเป็นร้อยเท่า ช่างยอดเยี่ยมมหัศจรรย์จริงๆ มองตรงเบื้องหน้า ด้านบนมีภาพแกะสลักของสามอริยะเจ้า ส่วนข้างหลัง ด้านบนมีภาพหมื่นพระพุทธะ ด้านซ้ายมีภาพพระกสิทธิคันพระโพธิสัตว์ และพญายมทั้งสิบขุม ทางด้านขวา มีภาพพระศรีอริยเมตไตร และถ้ำที่อยู่อาศัยของเหล่าเทพเซียนต่างๆ แต่ทว่าถ้ำที่อยู่อาศัยของเหล่าเทพเซียนกลับดูคล้ายถ้ำที่ไม่มีใครพักอาศัยอยู่ ไม่รู้ว่ากำลังรอคอยให้ผู้มีบุญสัมพันธ์เข้าไปพักอาศัยอยู่หรือไม่ ส่วนภาพหมื่นพระพุทธะ พระพุทธะก็ดูกระจัดกระจายไม่ต่างอะไรกัน ไม่รู้ว่ากำลังรอคอยผู้ที่มีบุญสัมพันธ์ประจักษ์ในพุทธผลอยู่ใช่หรือเปล่า แล้วที่ด้านหลังของพระกสิทธิคันพระโพธิสัตว์และพญายมทั้งสิบขุม ก็มีเวไนยมากมายราวกับดวงดาวที่ดาดดานปกคลุมอยู่อย่างหนาแน่น แต่กลับดูเหมือนว่าเวไนยเหล่านั้นบางครั้งก็ปรากฏรูปกายเป็นเทพ เซียน พุทธะ โพธิสัตว์ บางครั้งก็ปรากฏรูปกายเป็นปุถุชนคนธรรมดาที่รับทุกสภาพน่าเวทนา ไม่รู้ว่านี่คือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าเวไนยทั้งหลาย เดิมทีก็คือพุทธบุตรจากแดนนิพพาน เมื่อมาเกิดกายบนโลกแล้วก็ลุ่มหลงลืมโฉมหน้าเดิมแท้ของตัวเอง จมปลักอยู่ในความรักความปรารถนาในวัตถุ รวมทั้งความโลภโกรธหลง สามพิษร้ายในโลกโลกีนี้ไม่ยอมรู้ตื่นใช่หรือไม่
ทุกท่านเชิญนั่ง
ทุกคนต่างหาที่นั่งลง ดนตรีสลับสับเปลี่ยนกัน บรรเลงเองเป็นช่วงๆ นางฟ้าโปรยบุปผาลงมา เพียงชั่วพริบตา สถานที่นี้ก็ดูมีชีวิตชีวา อีกทั้งไม่สูญเสียความสง่างามน่าเกรงขาม ทันใดนั้นก็ปรากฏแสงสีทองเป็นระยะเป็นระยะที่แท้ สามอริยเจ้าแห่งแดนสุขาวดี ซึ่งก็คือพระอมิตาภะพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์กวนอิม และพระโพธิสัตว์มหาสถา รวมทั้งพระมหาไวโรจนะพุทธเจ้า พระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า พร้อมด้วยแปดเซียน ระดับบน กลาง ล่าง พระกสิทธิคันพระโพธิสัตว์ พญายมทั้งสิบขุม และเซียนพุทธะทั้งหลายต่างเสด็จมาถึงแล้ว ทันใดนั้น ในที่ชุมนุมก็ประกาศว่า ทุกท่านสำรวมเคารพ น้อมสดับฟังเสียงธรรม
พระอมิตาภพุทธเจ้า กล่าวว่า สาธุ สาธุ พุทธโพธิสัตว์ โพธิสัตว์มหาสัตว์ทั้งหลาย คืนนี้พอคอยตามเหตุปัจจัย จึงมาที่นี่ เราไม่เคยมายังดินแดนยมโลกแห่งนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่เคยมา แต่เราก็ไม่เคยละทิ้งเวไนยในแดนยมโลก แท้จริงแล้ว เวไนยก็คือพุทธบุตรขององค์ธรรมมารดา ก็เพราะในครั้งอดีต บางเพราะสมควรกับเวลาแห่งกัป บางเพราะสนองตามเกณฑ์วาระ บางเพราะเวทนาสงสารเวไนย จึงตั้งปณิธานลงมาฉุดช่วยพี่น้องบนโลก แต่เพราะลุ่มหลงอยู่ในโลกโลกีนี้ นับวันกามตัณหายิ่งคุโชน ดังนั้นจิตเดิมแท้แห่งตถาคต จึงถูกบดบัง สร้างบาปกรรมครั้งแล้วครั้งเล่า ก็เพราะจิตเดิมแท้เลอะเลือนลุ่มหลง มีสามผิดหลาย คือโลภ โกรธ หลง เป็นอุปสรรคขัดขวาง ไม่ยอมปล่อยวางโลกแห่งความเสื่อมเสียทั้งห้าประการ ถึงแม้ว่าเราจะใช้พุทธานุภาพ แต่ก็สุดวิสัยที่จะฉุดช่วยได้ มีเพียงตัวเองเท่านั้น ที่จะสามารถช่วยตัวเองได้ เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ ก็เพราะว่าพลังจากภายนอกจะถ่ายทอดให้ แต่ตัวเองกลับไม่ยอมขอรับคำชี้แนะ ต่อให้ตาหลัวจินเซียนก็ไม่สามารถฉุดช่วยได้ แล้วนับประสาอะไรกับเวไนยที่เวียนว่ายตายเกิด ได้รับความทุกข์ยาก อยู่ในหกภูมิวิถี มาแล้วหลายกับหลายภพหลายชาติ อย่างโชกโชน จนกลายเป็นผู้โง่เขลาเบาปัญญา หลงลืมว่าตัวเองคือใคร พุทธจิตถูกบดบัง มีเพียงพุทธะและโพธิสัตว์มหาสัตว์ทั้งหลายเท่านั้น ที่รู้ตื่นไม่เขาหลง ขอฝากพวกท่านทั้งหลาย อย่าได้ทอดทิ้งเวไนยที่ลุ่มหลง ใช้กุศโลบายต่างๆ นำคนหลงเข้าสู่ความตื่นแจ้ง ละบาปบำเพ็ญบุญ ใช้ศาสนาต่างๆ นิกายต่างๆ จะต้องทุ่มเทอย่างสุดกายสุดกำลัง ใช้ความสามารถในการปกโปดฉุดช่วยเวไนย บัดนี้เมตตยโพธิสัตว์ มหาสัตว์ รับสนองเกณฑ์วาระของยุคท้ายปลายสัทธรรม รับภาระปกปดกล่อมเกลาฉุดช่วยเวไนย เก็บงานขันสมบูรณ์ พระศรีอริยเมตไตรกล่าวว่า พุทธองค์ทรงเมตตา ไม่ทอดทิ้งแกะน้อยที่หลงทาง พวกเราจะปฏิบัติตามคำโอวาท ถึงแม้จะผ่านไปร้อยพันหมื่นกัป ขอปณิธานว่าจะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของตถาคต พระอมิตาภพุทธเจ้า กล่าวว่า สาธุ สาธุ เมตไตยโพธิสัตว์มหาสัตว์ บัดนี้ท่านได้กล่าวคำอันเป็นสัจพจน์ เราขอกำชับพุทธโพธิสัตว์ทั้งหลาย โลกมนุษย์นี้มีธรรมวิถีมากมาย ให้เวไนยทั้งหลายได้ปฏิบัติบำเพ็ญ ถึงแม้นว่าเวไนยจะไม่สามารถบำเพ็ญจนบรรลุถึงเงื่อนไขตามมาตรฐาน การรับอนุเคราะห์เวไนยเข้าสู่ดินแดนวิสุทธิภูมิต่างๆของพวกท่าน หากแต่เวไนยมีความปรารถนาที่จะไปเกิดยังดินแดนวิสุทธิภูมิของเมตไตยะ ขอให้พวกท่านพุทธโพธิสัตว์ทั้งหลาย ช่วยปกปักคุ้มครอง นำพาเวไนยไปเกิดยังแดนวิสุทธิภูมิของเมตไตยะด้วยเถิด
ขอพระพุทธองค์ได้โปรด อย่าได้เป็นกังวล พวกเราจะปฏิบัติตามคำโอวาท ถึงแม้ว่าเวไนยบนโลกมนุษย์ จะบำเพ็ญปฏิบัติในวิถีธรรมต่างๆ และไม่สามารถเข้าสู่วิสุทธิภูมิของพวกเราได้ พวกเราก็จะปกปักคุ้มครองพวกเขาตามคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ให้พวกเขาทั้งหลายได้ไปเกิดในแดนวิสุทธิภูมิของเมตเตยยะ
ผู้น้อยคารวะ พระอมิตภพุทธเจ้า
พระอมิตาพระพุทธเจ้ากล่าวว่า เมธีไม่ต้องมากพิธี เธอสวดภาวนานามของเรา เราจะบอกว่าเธอคือเวไนยได้อย่างไร เธอคือพุทธะ พุทธะก็คือเธอ ทุกๆคนต่างก็มีพุทธจิต อยู่ที่ฝีมือความสามารถของแต่ละคนว่า จะสามารถชำระล้างจิตได้ตื้นลึกขนาดไหนเท่านั้นเอง เราถ่ายทอดแจกันกับจิงหยางให้เธอ นับจากนี้ไป เพิ่มระดับของการบำเพ็ญปฏิบัติให้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น หวังว่าเธอจะเหมือนกับพระโพธิสัตว์กวนอิม และโพธิสัตว์มหาสถานปราบ สามารถสดับฟังเสียง และปลดเปลื้องทุกข์ให้แก่มวลเวไนย ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถนิรมานกายได้ร้อยพันหมื่นโกฏ แต่ก็สามารถทำให้เวไนยผู้ทุกข์ยากได้รับพระคุณ
ผู้น้อยด้อยสติปัญญา เกรงว่าจะทำให้พระพุทธองค์ต้องผิดหวัง
มีความจริงใจอย่างถึงที่สุด ศิลาทองคำยังแตกออกได้ อย่าได้ดูแคลนพลังปณิธานและความสามารถของตัวเอง พุทธโพธิสัตว์ทั้งหลาย ล้วนแล้วเคยผ่านช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ผ่านความทุกข์ยากนานับประการ บำเพ็ญท่ามกลางความทุกข์ยาก ทีละขั้น ทีละตอน จนสำเร็จโพธิ มีปัญญาที่ไร้สิ่งกีดขวาง ครั้นแล้วพระอมิตาพระพุทธเจ้า ก็ใช้พระหัตถ์สัมผัสศีรษะของซิวเซิง แล้วกล่าวว่า พึงรู้การสนองเกณฑ์วาระของเมตไตยโพธิสัตว์ อาณาจักรธรรมเหวยสินจง แห่งสำนักกงแห่งถัง เธอต้องปกป้องอย่างถึงที่สุด ชาติที่แล้ว เธอบำเพ็ญกุศลและปัญญาจนสำเร็จ วันนี้จึงได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวนรกอเวจี ประพันธ์หนังสือ วิญญาณบาปในคุกทั้งหมด ที่ได้รับการฉุดช่วย ล้วนแล้วแต่เป็นวิญญาณบาป ที่เธอตัดสินคุมขังตัวเอง นับตั้งแต่สร้างนรกอเวจีขึ้นมา บัดนี้ได้รับการฉุดช่วย ตามเหตุปัจจัยตอบสนอง ท่ามกลางฟ้าดินนี้ เดิมทีไม่มีนรกอเวจีมาก่อน เพราะเวไนยแต่ละกัป สร้างบาปกรรมอย่างต่อเนื่องครั้งแล้วครั้งเล่า จิตใจของเธอมีความสงสาร ทนไม่ได้ที่เห็นคนดีถูกรังแก จึงสร้างนรกอเวจีขึ้นมา พร้อมด้วยกฎที่เข้มงวด ทำให้ต่อมาภายหลัง นรกทั้งสิบขุม สามารถเพิ่มโทษตามกฎเพื่อตักเตือนชาวโลก แท้จริงแล้ว เพราะเธอทุ่มเทแรงกายแรงใจ ตอนนี้เธอควรสนองโอกาสแห่งเหตุปัจจัยนี้ อาศัยช่วงเวลาที่ท่องเที่ยวประพันธ์หนังสือ ค่อยๆปลดปล่อยวิญญาณบาป ที่ถูกเธอคุมขังไว้ นั่นคือความโชคดี
ผู้น้อยเข้าใจแล้วครับ
พวกเรากลับกันแท้
ผู้น้อยน้อมส่งพระพุทธะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆท่าน ขอบคุณท่านเซียนกวนและท่านขุนพลทั้งสองที่ช่วยเหลือ
ท่านเมธีค่อยๆไป น้อมส่งท่านพุทธจีกง
ถึงสำนักก้งเหิงทางแล้ว ศิษย์เรา วิญญาณจงกลับเข้าร่าง
ศิษย์น้อมส่งพระอาจารย์